พื้นที่ตรงนี้นะครับ เดิมที่เป็นพื้นที่ปลูกเขาแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ
ปลูกเขานะครับจังไดพ่อคือได้แนวคิดมาจากเปลี่ยนจากพื้นที่ปลูกเขามาเป็นพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม
ปลูกเขา มันบ่มีแนวเฮ็ดทีล่ะเฮ็ดนามันก็
อืม
ลงทุนหลาย
ลงทุนหลายได้หน่อยแม่นบ่ครับ
ได้น้อย
ลงทุนหลายกำไรหน่อยแม่นบ่ครับมันอยู่บ่ได้แม่นบ่คุณพ่อ
ครับ อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้นะครับ ผมอืมนะครับ
ก็เฮ็ดเฮ็ดม่วนหญ้าม่วนปลูกเลี้ยงงัวนี่ล่ะนำ
อืม อยู่นี่พ่อเฮ็ดหลายกิจกรรมมีหลายอย่างแม่นบ่ครับ
ครับ
อ่าเฮ็ดหยังแหน่ครับ คุณพ่อ
นี่กาแฟนำแล้วบักพร้าวนำ
เออมีปลูกกาแฟพันธุ์หยังพ่อปลูกกาแฟเดี๋ยวจะพาคุณพ่อไปเดินไปดูนะครับผม
พันธุ์อารูบิก้าบ่เนี่ย
อ่าใช้พ่อกาแฟพาพาไปเบิ่งมั้งครับถ้าพาท่านผู้ชมไปเดินไปดูมั้งครับกาแฟครับอ่านะครับ อ่าเดินไปนะครับ นี่เห็นเราคุณพ่ออยู่ข้างคอกเฟื่องครับ ผม แบบงามเลยครับนะครับ นี่กาแฟนะครับ พันธุ์หยังก็คุณพ่อ
อารูบิก้า
นี่ออกดอกแล้วบ่ครับนี่
ออกแล้ว
แน่นะครับท่านผู้ชม เห็นดอกแล้วครับมันนี่ของจริงครับนะครับ
ออกดอกแล้ว
กำลังออกดอกแล้วครับนี่เห็นดอกแล้วนะท่านผู้ชมนะครับนะครับ กาแฟนะครับ
นี่ข้าว
อายุปลูกได้จักปีคุณพ่อนี่
เนี่ยสองปี
สองปีครับ ผมซื้อพันธุ์มาจากไสครับ
พร้อมกันกับข้าว
ซื้อพันธุ์มาจากไสครับ
มาแต่น้ำผู้พันมัน
นำภูพันธุ์นะครับอืมนะครับ
พันมันไม่โค
ใส่บักพร้าวต้นไหนที่มันออกหน่วยครับ กำลังออกดอกนี่ครับท่านผู้ชมเห็นแล้วครับ ผม
ออกดอก
พันธุ์หยังครับคุณพ่อนี่
พันตูจีบ
พันธุ์หยังก็ครับ
ตูจีบ
ครับสูงบ่ครับท่านผู้ชมเบิ่งนะครับนะครับ ผมจะออกดอกออกจันแล้วนะครับ
มีหน่วยเลย
ครับเริ่มมีหน่วยแล้วครับนะครับ ผม นะครับซื้อมาต้นละจักบาทคุณพ่อ
แปดสิบ
แปดสิบบาทครับนะครับผมว่าเพิ่นซื้อได้ถูกมากนะครับนะครับ
นี่มาเบิ่งต้นนี้ครับ
นี่ต้นนี้ก็มีนะครับทั้งพ่อปลูกอยู่นี่ทั้งหมดจักต้นครับ
ร้อยแปดต้น
ร้อยแปดต้นนะครับ ลงทุนไปต้นละแปดสิบบาทประมาณหมื่นกว่าบาทนะพ่อเนาะประมาณหมื่นแปดร้อยนะครับ
แม่น แม่นต้นนี้จะจับอยู่เลยหน่วยหน่วยมัน
ครับผมครับ ถือว่าปลูกได้ดีมากนะคุณท่านผู้ชมนะครับเตี้ยแห้งนะครับ
ต้นนี้มีอยู่
นะครับนะครับ
ต้นนี้มีอยู่
โอ้ผู้สูงนี่ลำบากนะครับเวลาสิเก็บมันได้ก้มลงครับแม่นบอกคุณพ่อ
ครับ
ปวดเอวนะครับเดี๋ยวก้มลงเก็บนะครับโอ้นะครับแต่ถ้าผมเกิดมาผมก็เคยเห็นนะครับนะครับ
หน่วยมัน
ว่ามันเตี้ยแห้งนะครับ
มุมกล้องว่าอยู่หน่วย
ครับ นี่นะครับเริ่มแล้วนะครับ ออกดอกตอนนี้ติดลูกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ แบบเตี้ยแล้วครับประมาณห้าสิบเซนนะครับคนสูงคือผมนี่เก็บเอวเลยครับเดี๋ยวก้มเก็บนี่นะครับ ครับ นอกจากเพิ่นจะปลูกผ้าผ้าน้ำหอมแล้วนะครับท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ นี่คุณพ่อปลูกหยังครับหญ้าหยังครับนี่
ยา
นี่นะครับท่านผู้ชม
ยาเนี่ยเปียปากส่ง
นี่
อยากบอกว่าไอ้หลงอีลานางเอ้ยแม่นเกือบตาย
คันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย
ไอ้มักเจ้าเดินนางเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยไม่อยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม อยู่คนเดียวจนชินบ่เคยได้ยินเรื่องหัวใจ มีความรักเมื่อใดก็บอกมีไผเขาอยู่ยาวบ่ทันได้เชยบ่เคยได้ชม ต้องทุกข์ระทมนอนจมกับความเสียใจ แต่พอมาเมื่อนี้มันใจบ่ดีย้อนเห็นเจ้า จากที่เคยนั่งเศร้าและเข็ดกับรักก็หายไป หากได้หักเธอแล้วต้องเสียใจ ก็ไม่เป็นไรอกหักแล้วไงไอ้ยอม
อยากบอกว่าไอ้หลงอีหลานางไอ้มันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกายไอ้มักเจ้าเดินนางไอ้มักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม
อยากสิขอได้บ่ขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนอยากสิเดินควงแขนกับน้องคนงามไปทุกวันสัญญาถ้าเฮาได้ขอเบิดทั้งหัวใจที่บ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้แค่เพียงเจ้าบ่ทิ้งไปไอ้พร้อมให้เธอหมดทั้ง ใจ
โอ้ อีลาเอ้ย เจ้าเป็นคนผู้งามคัก เจ้าเป็นคนผู้งามหลายฟังอ้ายเจ้าสิบ่เสียใจแค่เปิดใจให้อ้ายก่อนฟังอ้ายอีลาเอ้ยเจ้าสิบ่ลงเอ้ยเป็นความหักที่เจ็บซ้ำย้อนว่าหักเจ้าหลายย้อนว่าหลงเจ้าคักเจ้าเป็นคนตาหักละไผสิทนละได้หากันได้บ่ให้อายได้ฟินละหัวใจบ่แม่นไผ ก็ได้ก็อายอยากได้เจ้า
ครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมนะครับอันนั้นช่วงสุดท้ายใจทั้งคุณพ่อจำนงศรีระเนาะครับเนาะนะครับเจ้าของแปลงนะครับนะครับอ่าเพิ่น อ่า ฝากแนวคิดดีๆหรือว่าฝากเบอร์โทรศัพท์ฝาก เฟซบุ๊ก นะครับ เพื่อท่านผู้ชมชมแล้วมีความสนใจอยากสอบถามเพิ่นนะครับอยากไปเฮ็ดอยากไปเฮ็ดน้ำเพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นนะครับอ่าแนวการนี้คุณเชิญคุณพ่อจำนงนะครับอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผมฝากแนวคิดดีๆนี่ท่านผู้ชมนำครับผม
เออ โทรศัพท์ก็ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสี่สามสามหนึ่งศูนย์
มีเฟซสำหรับพิกัดแปลงนี้ตั้งอยู่ที่หมู่หมู่เก้าตำบลคอน้อยอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมนะครับขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณครับผม
อยากบอกว่าไอ้หลงอีลานางเอ้ยแม่นเกือบตาย
คันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย
ไอ้มักเจ้าเดินนางเอ้ยมักเจ้าบักคัก บอกเลยว่าอยากลองฮักคนดี อกหักกี่ทีก็ยอม